Yo so bhagavā.
Yo so bhagavā.
Arahaṃ sammā.
Arahaṃ
sammāsambuddho.
Sambuddho.
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
เป็นพระอรหันต์
เป็นพระอรหันต์
ดับเพลิงกิเลส
ดับเพลิงกิเลส
เพลิงทุกข์สิ้นเชิง
เพลิงทุกข์สิ้นเชิง
ตรัสรู้
ตรัสรู้
ชอบได้โดยพระองค์เอง
ชอบได้โดยพระองค์เอง
Svākkhāto
Svākkhāto
Yena Yena
Yena
Bhagavatā dhammo.
Bhagavatā dhammo.
พระธรรม
พระธรรม
เป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นธรรม
เป็นธรรม
อันพระผู้
พระผู้มีพระ
พระภาคเจ้า
พระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
ตรัสไว้ดีแล้ว
ตรัสไว้ดีแล้ว
Supaṭipanno
Supaṭipanno
Yassa
Yassa
bhagavato
bhagavato
sāvakasaṅgho
sāvakasaṅgho.
พระสงฆ์สาวก
พระสงฆ์สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
ปฏิบัติดีแล้ว
ปฏิบัติอยู่แล้ว
ปฏิบัติดีแล้ว
ปฏิบัติดีแล้ว
Tammayaṃ
Tammayaṃ
bhagavantaṃ
bhagavantaṃ
sadhammaṃ
sadhammaṃ
sasaṅghaṃ
sasaṅghaṃ
imehi imehi
imehi
sakkārehi
sakkārehi
yathārahaṃ
yathārahaṃ
āropitehi āropitehi āro
āro
pitohi
pitohi
abhipūjayāma.
Abhipūjayāma.
สาธุ สาธุ สามครั้งครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
ได้ขึ้นสวรรค์แล้วเนี่ย สวดมนต์ ได้อะไรไปใส่บาตรครับ